สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูกระชังที่เลี้ยง ปลากดเหลืองนะครับ อันนี้ผมเลี้ยงในกระชังนะครับมันแม่น้ำธรรมชาตินะครับ ใช้ ผ้าขนาด หนึ่งเมตรคูณ สองเมตรนะครับ ผมปล่อยปลาไป สองร้อยตัวนะครับ อันนี้ปล่อยไปได้หนึ่งเดือนแล้วนะครับปลา นะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าปลาหนึ่งเดือนนี่ ตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้อาหารนะฮะ ปลากดเหลืองนี่โอ้ กินอาหารเก่งมากครับ นี่นะฮะ สังเกตดูนะครับตัว ซื้อมาตอนแรกนี่ขนาด ความยาวอยู่ที่หนึ่งนิ้วครึ่งตอนนี้น่าจะสามนิ้วกว่าแล้วครับเดือนหนึ่งนะฮะ กินเก่งนะครับผมแต่ผมให้อาหารแค่ ช่วงเที่ยงนะแล้วก็ ช่วงเย็นช่วงเย็นให้นิดนึงนะครับแต่ว่าช่วงเที่ยงผมจะให้เยอะ กินเก่งนะครับปลา นี่ถ้า สักสามเดือนผมคิดว่าน่าจะ ไซส์ ถ้าโตอย่างนี้สี่เดือนผมว่าน่าจะจับขายได้นะครับเนี่ย อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับปลานะฮะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ